ชาวพฤษภนะคะจะมีดาวสามดวงเป็นเกษตราธิบดีนะคะในช่วงวันที่สองถึงสิบสี่มิถุนายน ดาวอังคารดาวพุธและดาวศุกร์นะคะมีความหมายอย่างไรกับชาวพฤษภนะคะในความเป็นเกษตราธิบดีไปอัปเดตกันได้ในคลิปนะคะท่านใดลัคนาราศีพฤษภรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วงสิบห้าพฤษภาคมถึงสิบสี่มิถุนายนก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะ สำหรับดวงดาวนะคะมีการขยับเคลื่อนไหวกันทุกเดือนนะคะรอบนี้ดาวอังคารย้ายวันที่สองมิถุนายนนะคะ ออกจากภพลาภะไปเข้าสู่ภพวินาศนะคะดาวอังคารตรงจุดนี้ได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีนะเป็นมาตรฐานเรื่องความเสถียรความมั่นคงนะคะรวมทั้งหมายถึงความสม่ำเสมอเกี่ยวข้องกับความหมายของดาวอังคารได้นะคะดาวอังคารของชาวพฤษภเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและวินาศนะคะบ่งบอกช่วงนี้นะคะหน้าที่ความรับผิดชอบการงานนะก็อาจจะเป็นไปในเชิงงานเบื้องหลังที่มีอย่างสม่ำเสมอนะคะอาจหมายถึงการซุ่มทำโปรเจกต์นะหรืออยู่ในช่วงที่กำลังโฟกัสทุ่มเทกับโครงการบางอย่างส่งผลให้เก็บเนื้อเก็บตัวนะหรือว่ามีจังหวะเรื่องของการหมกมุ่นศึกษาค้นคว้ากับเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นนะคะนอกจากนี้เป็นเจ้าเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องทางไกลได้นะคะช่วงนี้อาจจะติดต่อกับคู่ค้าคู่สัญญาต่างจังหวัดนะคะต่างประเทศนะหรือเป็นไปในเชิงเรื่องของการเกี่ยวข้องกับงานในเชิงออนไลน์นะคะงานการในเชิงแก้ไขปัญหานะหรือว่าสลับซับซ้อนยุ่งยากวุ่นวายยุ่งเหยิงนะมันเป็นรับผลช่วงนี้เนื่องจากมีความเสถียรมั่นคงนะคะอย่างไรก็ดีดาววินาศมันก็เป็นดาวกึ่งดีกึ่งเสียนะช่วงนี้อาจจะมีเชิงเรื่องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบ่อยนะคะมีบางอย่างเกิดขึ้นในเชิงคาดไม่ถึงได้บางทีมาจากเรื่องหุ้นส่วนเรื่องคู่ค้าคู่สัญญานะหรือแม้แต่เรื่องของเพศตรงข้ามคู่ครองได้นะคะ นอกจากนี้นะคะยังหมายถึงเรื่องของการคบหาในเชิงลับได้ช่วงนี้อาจจะเป็นการติดต่อธุระปะปังการงานนะซึ่งยังไม่เปิดเผยชัดเจนก็ได้หรือว่าเป็นไปในเชิงการคบหานะคะมีแนวโน้มคบหาแบบไม่เปิดเผยไม่ชัดเจนนะหรือว่ากำลังติดต่อกับคนทางไกลต่างประเทศอยู่นะคะ สำหรับช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะมีดาวไปรวมตัวอยู่ที่ตัวตนชาวพฤษภหลายดวงนะคะรวมทั้งดาวศุกร์นะคะก็เข้าสู่ภพเรือนตัวเองนะคือความเป็นเกษตรด้วยนะคะดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของชาวพฤษภช่วงนี้จะมีเหตุให้เรื่องของเสน่ห์นิยมก็ยังดีอยู่นะคะเรื่องของการเกี่ยวข้องในเชิงโชคลาภประเภทอาหารการกินของใช้ของสวยงามนะคะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนอริด้วยช่วงนี้จึงเป็นเหตุนะคะชาวพฤษภจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง สุขภาพร่างกายนะคะเรื่องการแก้ไขปัญหาหรือว่ามีเหตุยุ่งยากวุ่นวายเกิดขึ้นให้ต้องรับภาระ แต่อย่างไรก็ดีดาวประจำตัวมีกำลังเข้มแข็งนะคะก็มักจะแก้ไขปัญหาผ่านพ้นไปได้นะเนื่องจากความมีคุณภาพของดาวประจำตัวก็ส่งผลให้มีประสิทธิภาพในการคิดอ่านนะคะเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆลุล่วงผ่านไปได้นะด้วยสติปัญญาของชาวพฤษภนะคะ สำหรับดาวศุกร์นะคะ ช่วงนี้จะไปเป็นคู่ส่งเสริมกับดาวหลายดวง ในเชิงคู่กับดาวพฤหัสนะคะ มักจะมีลาภผลจากเรื่องของความเหนื่อยความยากความพยายาม ในเชิงสุขภาพถือว่าช่วงนี้ต้องดูแลใจใส่เป็นพิเศษเนื่องจากดาวพฤหัสโคจรรวดเร็วนะคะ ส่วนหนึ่งจะส่งผลในเชิงลาภได้เนื่องจากดาวพฤหัสเป็นทั้งเจ้าเรือนลาภะและมรณะนะคะ ช่วงนี้จึงมีลาภผลปุบปับฉับพลันนะคะ ได้ลาภคาดไม่ถึงหรือมีเหตุประโยชน์บางอย่างจากเรื่องความรู้วิชาการหลักเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบต่างๆมาเป็นลาภผลนะคะ อย่างไรก็ดีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนมรณะโคจรเร็วนะ นอกจากนี้ เป็นจังหวะเดียวกับที่ดาวอังคารเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะ สุขภาพร่างกายช่วงนี้อาจมีเหตุให้เหนื่อยง่ายนะคะ ล้มหมอนนอนเสื่อหรือไม่ก็ต้องพักผ่อนนะ เนื่องจากดาวมรณะก็โคจรรวดเร็วนะคะ ดังนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพในช่วงนี้ด้วย สำหรับในเชิงเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ดาวพุธจะมีความเป็นเกษตรในหลังวันที่สิบนะคะ ถือว่าดาวพุธจะมีความมั่นคงเสถียรสม่ำเสมอ ส่งผลดีกับเรื่องเงินทองรายรับรายได้ผลประโยชน์ของชาวพฤษภ หลังวันที่สิบนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ได้โชคดีทางการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการประมูลแย่งชิงแข่งขันนะคะ เรื่องของลาภผลทางการเงินได้มาแบบไม่คาดคิดนะคะ เงินทองพิเศษนะ หรือเงินโบนัสเงินที่ได้จากเรื่องของสิ่งที่ไม่ได้หวังบางทีได้มารวดเร็ว เนื่องจากดาวพุธช่วงนี้นะคะ มีความเป็นเกษตราธิบดี มีความเสถียรนะ มีเหตุให้ได้เงิน มีความสำเร็จบางอย่างเกิดขึ้นทางการงานได้นะ เนื่องจากดาวพระเกตุกระตุ้นดาวเสาร์นะคะ บางอย่างจึงมีช่องทางหนทางมีความหวังกับเรื่องงานการสิ่งที่เพิ่งลงทุนหรือลงมือริเริ่มสิ่งใดไว้นะคะ มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องปุตตะแบบสม่ำเสมอได้นะ อาจจะหมายถึงการอยู่ในแวดวงสังคมเยาวชนเด็กวัยรุ่นนะคะ ลูกหลานบริวารนะ หรือแม้แต่กำลังหยิบจับเรื่องอะไรใหม่ๆ ส่งผลให้ก่อเกิดเรื่องการลงทุนการปรับตัวนะคะ มีการริเริ่มโปรเจกต์โครงการใหม่ๆในช่วงนี้ได้ นอกจากนี้นะคะ ดาวพุธยังเกี่ยวข้องกับเรื่องการสื่อสารด้วยนะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะ การพูดการจาก็เป็นเงินเป็นทองนะ มักจะมีเหตุให้เกี่ยวข้องกับเรื่องการติดต่อประสานงานทางการเงินนะคะ เรื่องของการใช้คำพูดในการสื่อสาร ทำคอนเทนต์ เจรจาไกล่เกลี่ยต่อรอง หรือว่า จะไป ยื่นเรื่องใดๆนะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ มีความเสถียร มีความรวดเร็วเกิดความสะดวกนะ ส่งผลให้ความราบรื่นในเชิงเรื่องของดาวพุธดีขึ้นนะคะ โดยภาพรวมนะคะ ก็เป็นเรื่องดีๆ เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการทองนะ ถึงแม้ว่าชีวิตช่วงนี้นะคะ มีความเป็นเกษตรเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการแก้ไขปัญหารวมทั้งภาระแบกรับที่เป็นเกษตรด้วยนะ ดังนั้นชาวพฤษภนะคะ มีเรื่องของการปรับเปลี่ยนบ่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการค้าการปรับตัวนะคะ รวมไปถึงภาระแบกรับก็คือความหมายของดาวศุกร์ก็คืออรินั่นเองนะ ก็มีความสม่ำเสมอด้วย ถือว่ารับผิดชอบหลายด้านหลายทางนะ แต่หลังวันที่สิบไปนะคะ จะมีโชคดีเกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน สำหรับช่วงเวลาเดียวกันนะคะ ดาวพระเกตยังคงกระตุ้นดาวเสาร์ในภพเรือนกัมมะนะคะ เมื่อดาวอังคารย้ายนะในช่วงหลังวันที่สองไปนะคะ ถือว่าการงานนะคะ บางทีเป็นเชิงเร่งด่วนได้นะจากเรื่องแก้ไขปัญหาทางการงานนะคะ บางอย่างเกิดขึ้นไม่คาดคิดในเชิงการงานหน้าที่ความรับผิดชอบได้ ซึ่งอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ เนื่องจากเมื่อดาวอังคารเป็นเกษตรในภพวินาศนะคะ มันก็คือเรื่องที่คาดไม่ถึงนะ อะไรที่เป็นปัญหาสลับซับซ้อนเกิดขึ้นส่งผลให้ต้องเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องการแก้ไขนะคะ นอกจากนี้ยังหมายถึงเดินทางก็ได้นะ อาจมีเหตุเดินทางบ่อยเดินทางรีบด่วนนะคะ แต่สำหรับชาวพฤษภนะคะ ดาวการงานคือราหูนะคะ ยังคงอยู่ในภพลาภะไปยาวๆนะคะ ดังนั้นมันก็ยังมีช่องทางนะ มักมีเหตุให้ได้ลาภเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะ มีช่องทางหาผลประโยชน์หาผลกำไรอยู่รวมถึงบางครั้งนะคะ ก็เจอการงานที่มันตรงความสามารถนะ หรือมีเหตุให้ได้งานดีๆในช่วงปีนี้ได้นะคะ โดยภาพรวมนะคะสำหรับดาวที่เป็นเกษตรสามดวงในช่วงนี้นะคะ ส่งผลดีกับเรื่องเงินเรื่องทองรายรับผลประโยชน์นะคะ แต่เรื่องปัญหาเฉพาะหน้าการเหน็ดเหนื่อยจากเรื่องแบกรับนะคะ ถือว่าช่วงนี้ก็มีพอสมควรนะ นอกจากนี้นะคะ รับมือกับปัญหาที่สลับซับซ้อนนะ หรืออะไรที่เป็นเชิงระบบงานเบื้องหลัง หรืออะไรที่เป็นเรื่องยุ่งยากซับซ้อนภาระหนี้สินนะ ช่วงนี้อาจจะมีจังหวะไปเกี่ยวข้องเคลียร์เรื่องเหล่านี้ได้นะคะสำหรับในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ดาวเสาร์ของชาวพฤษภนะคะ จะมีการโคจรผิดปกตินะ ก็คือเริ่มโคจรวกวนนะคะ ดังนั้นในส่วนหนึ่งที่มันจะเป็นสัญญาณจากดาวใหญ่ที่ผิดปกตินะคะ ก็คือเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรื่องความก้าวหน้า เรื่องอนาคตการลงทุนต่างๆ มันก็จะมีลักษณะชักเริ่มไม่แน่นอนนะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะความสัมพันธ์กับผู้หลักผู้ใหญ่ต้องถือว่าประคับประคองนะ บางทีก็มีเหตุผิดใจทัศนคติไม่ตรงกันได้ง่ายนะคะหากจะลงทุนอะไรใหญ่ๆเยอะๆช่วงนี้นะคะ ต้องใช้ลักษณะค่อยเป็นค่อยไป เนื่องจากดาวเสาร์ก็คือดาวสุภะนะคะ ความก้าวหน้าความเจริญงอกงามเข้าสู่จุดที่เริ่มวกวนนะ ดังนั้นจะลงทุนใดๆถือว่าใช้วิจารณญาณให้มากขึ้นนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพฤษภนะคะ ในช่วง สองถึงสิบสี่ มิถุนายน แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ